สบายดีกับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกดแก้วสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยแล้วเนาะพี่พี เอฟ ซี ซึ่งวันนี้สาวเกดแก้วก็มีเรื่องราวอยากจะมา reaction ให้กับพี่พี เอฟ ซี ได้รับได้ชมกันเนาะพี่พี เอฟ ซี คือแบบประเทศไทยเขาแบบเฮ็ดของน้ำการระบายน้ำนี่คือแบบโอ้โหได้ดีสุดยอดแฮงเนาะเป็นบุญตาของสาวลาวที่ว่าได้เห็นเมืองไทยสวยงามขนาดนี้เนาะขนาดแบบวิธีการระบายน้ำของเพิ่นก็ยังแบบโอ้โหโอเคขนาดนี้เนาะพี่พี เอฟ ซี เนาะนี่แหละประเทศไทยคลองระบายน้ำโอ้โหแบบอ่าลากบางบานนั่นเองเนาะต้องอา พี เอฟ ซี คือแบบเมืองไทยเขาเฮ็ดหยังกับเขาแบบเฮ็ดเต็มที่ละเอียดคักละเอียดอ่อนแล้วก็สวยงามอีกพื้นที่นั่นเองเนาะพี่พี เอฟ ซี เนาะก่อนที่ไปรับชมคลิปวิดีโอก็ต้องขออนุญาตจากเจ้าของคลิปและก็เจ้าของต้นฉบับเนาะที่ว่าเอาคลิปของเพิ่นไปเผยแพร่ไป reaction นั่นเองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวอ่าคลิปของต้นฉบับของเพิ่นก็จากรถไฟไทยสดใสนั่นเองเนาะต้องขออนุญาตหลายๆเนาะที่ว่าเอาคลิปของเพิ่นไปนำเสนอนั่นเองเนาะแต่ว่าสาวลาวได้เห็นแล้วก็แบบโอ้โหเมืองไทยมีแบบอ่าการระบายน้ำแบบได้ดีสุดยอดและก็ยอดเยี่ยมขนาดนี้เนาะพี่พี เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันเลย
ขอสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราไปติดตามอัปเดตโครงการก่อสร้างคลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทรกันนะครับ เส้นทางนั้นจะอยู่ในจังหวัดอยุธยาทั้งหมดนะครับ เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ เส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาครับ จากอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการและออกสู่อ่าวไทยนะครับ ระยะทางทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรครับ นับตั้งแต่ปากน้ำโพถึงอ่าวไทย ความลึกโดยเฉลี่ย ห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ตัวอย่างก็ที่สะพานพระรามแปดครับ ความลึกอยู่ที่ สิบหก เมตร จี พี เอส ที่ขึ้นนี่คือจุดที่เป็นลายสีส้มนะครับ นี่คือเส้นทางคลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทรครับ มาดูทุ่งรับน้ำนะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ที่ใกล้สุดก็คือทุ่งบางบานครับ บ้านแพง ทุ่งป่าโมกครับ ด้านเหนือ ทุ่งบางกุ้งครับ ฝั่งด้านซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ทุ่งผักไห่ ทุ่งเจ้าเจ็ดครับ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทุ่งเหล่านี้รับน้ำเวลาที่ฤดูฝนหรือว่าฤดูน้ำหลากมาเยอะๆนะครับ เพื่อไม่ให้มวลน้ำมหาศาลนั้นเข้าสู่กรุงเทพมหานครครับ นี่ก็คือผลกระทบประชาชนในพื้นที่ครับ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่มาที่ไปของโครงการคลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทรนะครับ อยู่ในแผนงานบรรเทาอุทกภัยเจ้าพระยาตอนล่างครับ มีทั้งหมด เก้า แผนงานนะครับ อยู่ในหัวข้อที่ เจ็ด นะครับท่านผู้ชม แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เมื่อมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ บริเวณบ้านวัดนางกุยครับท่านผู้ชมตำบลสำเภาล่ม ตรงนี้เนี่ย ทั้งสองฝั่งนะครับ ริมตลิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะครับท่านผู้ชม แปดสิบสาม เมตรครับ แน่นอนครับทำให้การระบายน้ำไม่สามารถที่จะเป็นไปอย่างรวดเร็วได้นะครับ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ลักษณะจะเหมือนกับคอคอด อัตราการไหลของน้ำนะครับ ก่อนถึงอยุธยาครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ แต่ถ้าเกิดมีคลองแห่งนี้ครับ เพิ่มปริมาณการไหลอีก หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ นั่นหมายความว่าการไหลทั้งสองฝั่งครับ แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็คลองระบายบางบานบางไทรนะครับ รวมกันเป็น สองพันเก้าร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับท่านผู้ชม หากก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ องค์ประกอบหลักใหญ่ของโครงการนี้นะครับ ระยะทางทั้งหมด ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตรครับ ขนาดความกว้างของคลอง สองร้อย เมตร แต่ว่าเวลาที่ผ่านชุมชนเนี่ยจะเหลือ หนึ่งร้อยสิบ เมตร มีอาคารบังคับน้ำนะครับ ที่บางบานบางไทรครับ ประตูขาเข้าขาออก ถนนสองฝั่งครับ เลียบกับคลองไปเลยนะครับ กว้าง แปด เมตรครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็มีสะพานข้ามคลองครับ สิบเอ็ด แห่งด้วยกันครับท่านผู้ชม เราเดินทางกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางโดยใช้เส้นทางสายเอเชียนะครับ หมายเลข สามสิบสอง พอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราตัดเข้าถนนหมายเลข สามสี่เจ็ด นะครับ สามสี่เจ็ด ก็คือยาวไปจนถึงปทุมธานีครับ แต่ว่าเราเองจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ไปชมโครงการนี้ จุดที่จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ จุดที่หนึ่งเลยก็คือจุดเริ่มต้นครับ กิโลเมตรที่ศูนย์ จากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เข้าสู่คลองระบายน้ำหลากครับ บางบานบางไทรจุดนี้ครับท่านผู้ชม อันนี้คือถ่ายย้อนนะครับ แนวที่แม่น้ำเจ้าพระยามาจากฝั่งทางด้านเหนือครับ กระแสน้ำก็จะเลี้ยวขวาที่จุดนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บนถนนนะครับ ก็ซูมเข้าไปตรงนั้นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรายืนอยู่เมื่อสักครู่ครับ ผ่านถนนเส้นนี้ไปนะครับ เราก็จะเห็นเริ่มงานก่อสร้างครับ เริ่มเห็นงานก่อสร้างแล้ว ขนาดกว้างนะครับ ตรงนี้น่าจะ สองร้อย เมตรได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าดูแนวเสาไฟแล้วครับ เสาไฟแรงสูง เกือบเกือบจะติดเสาไฟเลยครับ เข้ามาใกล้อีกนิดนึงครับท่านผู้ชม จุดที่คืบหน้าก็มีนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสัญญานะครับ งานก่อสร้างนี่ครับ ภาพมุมบนนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ว่าความกว้างเนี่ยกว้างขนาดไหนครับ เพราะว่าตรงกลางนั้นเหมือนจะเป็นที่เก็บปูนหรือเปล่าครับ สำหรับงานก่อสร้างเทียบกันแล้วขนาดใหญ่มากครับ จุดที่สองครับ สะพานข้ามคลองนะครับ ถนนหมายเลข สามสี่หนึ่งสอง ครับ ตรงนี้จะอยู่กิโลเมตรที่สามครับ เนี่ยครับ นี่คือจุดที่สองแล้วนะครับ มุมกล้องที่ถ่ายนี่คือมาจากจุดแรกนะครับ จุดเริ่มต้น ถ้าจะพูดเรื่องของทิศทางการไหลนะครับ สำหรับคลองนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือจากบางบานไปบางไทรนั่นเองครับ อีกหน่อยถนนตรงนี้ก็ต้องทำเป็นสะพานขึ้นมานะครับท่านผู้ชม คลองก็อยู่ด้านล่างครับ เอาง่ายๆ เหมือนสะพานข้ามแม่น้ำครับ ถ้านึกภาพให้ออก นะครับ จากด้านขวาไปด้านซ้ายครับ มุ่งหน้าไปบางไทร ขนาดความกว้างสองฝั่งก็จะมีกำแพงนะครับ จุดที่ไม่สามารถทำดินได้ก็จะทำกำแพงขึ้นมาแบบนี้ครับ ฝั่งที่ไปบางไทรนะครับ เราเห็นสะพานข้ามคลองแล้วนะครับ ที่ทำขึ้นมา เนี่ยครับ ความกว้าง ถ้าผ่านชุมชนก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเมตรนะครับ ถ้าไม่มีชุมชนเป็นพื้นที่ทุ่งนาการเกษตรก็เต็มที่เลยครับ สองร้อยเมตร จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง ไปจุดที่สามครับ ไม่ไกลครับ ถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งหก ครับ ตอนนี้เราอยู่ในตำบลมหาพราหมณ์แล้วนะครับ มาถึงแล้วครับ จุดนี้เราจะเห็นสะพานข้ามคลองนะครับ สะพานข้ามคลองมีทั้งสิ้น สิบเอ็ด แห่งนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นแห่งที่สาม ทำสะพานขึ้นมา ก็ต้องสูงพอสมควรแล้วครับ นอกจากช่วยระบายน้ำนะครับ ในส่วนของน้ำท่วมแล้วนะครับ ยังเพิ่มพื้นที่ปริมาณน้ำนะครับ สำหรับงานการเกษตรนะครับท่านผู้ชมถึง สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเลยนะครับ ช่วยได้ถึง สี่สิบแปด ตำบลด้วยกันครับ เดี๋ยวเราเบี่ยงขวาแล้วก็เบี่ยงซ้ายนะครับ ตรงกลางก็ทำสะพานไปครับ เราเห็นแนวกำแพงของคลองระบายแล้วนะครับ รถบดอัดเนี่ยครับท่านผู้ชมเทียบเลยครับ กับความสูงของแนวกำแพงครับ สูงกว่าพอสมควรครับ ภาพมุมล่างขวาครับ มองไปทางด้านซ้ายเนี่ยครับ ผมขับรถอยู่นะครับ ทางนี้คือด้านซ้ายก็คือจะให้เห็นครับงานก่อสร้างภายในตัวลำคลองครับ เทียบกับรถที่กำลังก่อสร้างทำงานอยู่ครับ เห็นแบบนี้คือนึกภาพออกนะครับว่ากว้างขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนครับ จุดที่สามไปแล้วไปดูจุดที่สี่นะครับ ถนนหมายเลขสามสองหกสามครับ เส้นนี้จะเป็นทางใหญ่หน่อยนะครับ จากอยุธยามุ่งหน้าสุพรรณบุรีได้ด้วยนะครับ เส้นนี้จุดที่สี่แล้วก็จุดที่ห้าใกล้กันครับ จุดที่สี่เนี่ยครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นสะพานแห่งที่สี่นะครับใน สิบเอ็ด แห่ง คือนอกจากงบประมาณการขุดแล้วนะครับ งบประมาณสนับสนุนงานก่อสร้าง เรื่องของสะพานนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับ น่าจะเยอะพอสมควรด้วยครับ กว้างมากนะครับท่านผู้ชม เทียบกับบ้านประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆครับ ระยะความยาวของคลองเนี่ยกินพื้นที่ถึง สิบสอง ตำบลด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชม จุดที่ห้าครับ จุดที่ห้า ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ คร่าวๆจากจุดเมื่อสักครู่ วันนี้เราไล่แนวจากต้นทางนะครับ ก็คือที่บางบานครับ กิโลเมตรที่ศูนย์ วันนี้อัปเดตได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณกิโลเมตรที่สิบ จาก ยี่สิบสอง กิโลเมตรกว่าๆเราผ่านคลองนะครับ อยู่ซ้ายมือด้านหน้าเนี่ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะตัดภาพเป็นภาพใหญ่เลยนะครับ ให้ผ่านแนวคลองอีกฝั่งหนึ่งไปก่อนครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม ก็ลึกเป็นระดับชั้นนะครับ แนวสโลปการระบายน้ำจะดีขึ้นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ สำหรับคลองแห่งนี้ ความจริงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ก่อนที่จะถึงอยุธยาก็แบ่งไปทั้งฝั่งตะวันออกแล้วแล้วก็ฝั่งตะวันตกครับ ตามโครงการต่างๆ ถ้าที่ได้ยินมามีอีกสองโครงการใหญ่ๆนะครับ ที่อยู่ฝั่งทางด้านตะวันออกครับ บรรเทาอุทกภัยน้ำท่วมพื้นที่ภาคกลางเนี่ยครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ไม่ได้ไกลจากจุดที่เราผ่านมานะครับ เนี่ยแนวสะพานข้ามคลองครับ แล้วก็แนวคันคลองครับ ไปจนถึง จุดที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ครับ ถนนหมายเลข สามสองหกสาม ครับ อีกจุดหนึ่งครับ นี่คือจุดสุดท้ายครับ ประมาณกิโลเมตรที่สิบ จากจุดเริ่มต้นกิโลเมตรที่ศูนย์ครับ มาครึ่งทางแล้วนะครับ กิโลเมตรที่สิบ งานอัปเดตจะไม่ได้ นานนะครับสำหรับโครงการนี้ ใช้การเดินทางโดยรถยนต์ซะมากกว่า เนี่ยครับกิโลเมตรที่สิบ ภาพมุมบนครับ จากฝั่งทางด้านบางบานนะครับ ไปทางด้านบางไทร ภาพมุมล่าง ก็พยายามเก็บภาพบรรยากาศมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับ ก็ขอปิดคลิปด้วย
โอ้โห เป็นจั่งใดล่ะเนาะพี่ๆ เอฟ ซี หลังจากได้รับได้ชมได้ฟังนำกันแล้วเนาะคือแบบ ป๊าดเป็นอ่างน้ำบ่อนที่เก็บอ่างน้ำเพื่อแบบบ่ให้น้ำท่วมเข้าในตัวเมืองหรือว่าจะเอิ้นอีกแบบหนึ่งก็แบบ การเพิ่นเฮ็ดกำลังเฮ็ดคลองระบายน้ำที่ว่า ยิ่งใหญ่อลังการแรงเนาะเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยคือแบบ อืม เห็นสาวลาวเห็นแล้วก็ถึงแบบอ่า อยากเบิ่งคลิปเต็มๆก็เลยอยากเอามาฝากมาต้อน พี่ๆ เอฟ ซี นั่นเองเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ซึ่งแบบเราได้เบิ่งแล้วโอ้โหเมืองไทยเขาแบบมีการพัฒนาไปเรื่อยๆแบบที่สวยงามเนาะพี่ๆ เอฟ ซี แล้วก็บ่อนของระบายน้ำเพิ่นก็จะเฮ็ดอย่างละเอียดนั่นเองเนาะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจจากคลิปเจ้าของต้นฉบับที่ว่าให้คลิปดีๆแบบนี้ให้สาวลาวได้รับได้ชมเนาะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสาวเกษแก้วก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจที่ว่าติดตามรับชมคลิปวิดีโอมาตลอดแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสาวลาวนำเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอบใจหลายๆ